สวัสดีครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคลิปนี้ผมตัดไว้ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว แล้วผมไม่ได้ลงในช่องของ YouTube ช่องนี้นะครับ ก็เลยเอามาลง ไม่เป็นไร ถือว่า 3 ปีเอง มึงทักทายคนไอ้นี่หน่อย
ประตูนี่ บอท
ล องเปิดคลิปให้หน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> แม่งโคตรไม่ใช่แนวเลยเฮีย
เรื่องโคไม่ได้แนวไอ้ยันลิ้นมึง
ยิงได้เลยใช่ไหม
ยิงได้เลย มี friendly fire ด้วยนะพี่ damage friendly fire
อ๋อ อันนี้เปิดปิด auto ปืนไหม
ไม่มีพี่
อุ๊ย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 
กด F เป็นอันนี้นะพี่ กด F เป็น เขาเรียกว่าเป็นโหมดปืน
ไอ้เหี้ยกด F มันฟันไอ้สัตว์
กด F เป็นฟัน กูขอโทษ กูลืม
มึงหลอกกู
อ้าวกูโดนขี่
Came out of nowhere.
เพราะยิงขาแล้วมันล้มด้วยเว้ย แต่เมาส์มันไวไปอ่ะ
อ๋อกด T เป็น mark ด้วย ตามมา กด shift วิ่งได้ แต่มันจะมีเหงื่อด้วย เพียร
อะ
ตามมา
กำลังฮิวกำลังฮิว เมาส์มันไวไปอ่ะกูรู้สึกมันไอ้นี่
นี่ตรงนี้มีเปิดกล่อง มาเปิดกล่องตรงนี้ กล่องนี้ มันจะให้อาวุธ
โอ้
chainsaw ใช่ กด3อันนี้เป็น heavy เป็นปืนที่ไม่สามารถ reload เป็นของที่ไม่สามารถ reload ได้
Eyes open. We got a hider. I'll take one.
ทำไมมัน reload ไม่ได้อะ
มันเป็น heavy ปืน heavy พวกเนี้ยมันจะไม่อันนี้ มันจะไม่สามารถ reload ได้ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เอ้า
I hit the button.
ผมเปิดแล้ว
มันถือสองกระบอกได้ไหมวะ
มันจะมีปืนของมันอยู่ล็อกของมัน เพียรยา เดินแน่นชุดตีตาย นี่พี่เอิร์ธเห็นใช่ไหมอันนี้คือฝูงซอมบี้ที่โดนเรียกมาจากเสียงปืน
เสียงปืนใครอ่ะ
เอ้ยเสียงฮอไอ้เหี้ยเสียงปืนพ่องสิ
เสียงปืนใครวะ
เสียงฮอไม่ใช่เสียงปืน โทษ เชื้อตาม object มาดิ ตามผมมา
เลิกปืนอยู่อ่ะ
โอเค
กำลังไป แล้วเราคือเราต้องลงไปเหรอ
ไม่ อันนี้คือภารกิจของเราก็คือว่าเราจะต้อง ทำยังไงก็ได้
ทำยังไงก็ได้
ทำยังไงก็ได้ให้พวกซอมบี้พวกเนี้ยมันไม่สามารถขึ้นมาตีเราได้แล้วเราเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้ได้แค่นั้นจบเลย
ยังไงวะ
เคลียร์พื้นที่ตรงเนี้ย
หมายถึงเราจะทำยังไงวะ
ก็เดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยพอเรายิงใช่ไหมเดี๋ยว เรายิงเนาะ มันจะไปเกาะตรงนั้น
ฮะ
มันจะไปเกาะตรงนั้นก็ปาระเบิดลงไปเลย
มันปาระเบิดยังไงอะ
เมาส์กลางก็บอกอยู่
อ๋อ
Pyramid! Can't let them get up here! Grenade going out!
อุ้ย
เนี่ยแล้วมันมาข้าง
Not a good time, Dan.
โอ้ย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 
Reloading. Get ready for the boom!
แล้วเราเพิ่มระเบิดตรงไหน นี่เหรอ
ก็นี่ไงด้านหลังอ่ะ
อ๋อฟูเรกุตุกุตุกุเรเนตตะ เฮ้ยแน่นชุดแน่นชุด
ไหนด้านชุด
No more bull. Get ready for the boom! Shit! I see a creeper!
เฮ้ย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  จักกี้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 
อ่าใช่แล้ว
เมาส์มันไวไปอ่ะกูยิงไม่ถนัดเลยเฮีย
ปรับดิ
Think we got them all.
มันปรับไม่ได้อ่ะ ในเกมมันน่าจะปรับไม่ได้
ปรับได้เนี่ยก็กด DC แล้วก็ setting
มันไม่มีให้ปรับ
You won't get up now.
ไง
เพียรมาเราจะทำ object ของเราคือการ คุ้มกันตรงนี้
deploy กันไหม
Baby.
ว้าว
โอ้มีบึ้มมีบึ้มมีบึ้ม
ใช่
มีของดีให้เล่นนี่หว่า
ไอ พี่เอิร์ธ อยากได้อะไรอยากได้ ป้อมปืนธรรมดาหรือป้อมปืนเป็นแบบ auto
มีแบบไหนอะ
อืม
มี manual กับ auto จะเอาอะไร
แมนนวลคือยังไง
ยิงเองเราต้องยิงเอง
ไหนวะ ไหนแบบแมนนวลทำไงอะ
ไอ้เหี้ยไม่มันไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมไอ้สัตว์ได้แต่ auto turret เดี๋ยวไปวางก่อนนะกัน
ไม่อย่างนี้แหละ มี manual กับมี auto เหรอ
ใช่
อยากได้แบบ manual อะ
อยากยิงเองเหรอ
อืม เหมือนข้างบนก็ลงมาปะ
ไม่
ฮะ
มันจะเราจะรอ20 วินาทีมันจะวิ่งมาจากประตูด้านหน้าเนี่ยตรงเฮียเนี่ยตรงที่กูอยู่เนี่ย เนี่ย
อ๋อ
ด้านซ้ายมี mission บอกอยู่
แย่ผ่ากูหำว่ะไอ้สัสรู้จักทอมฮอลแลนด์ป่ะ
มึงหำ
มึงรู้จักทอมฮอลแลนด์ไหม
อ่าฮะอ๋อซื้อไก่
ใช่ใช่ซื้อมึงมาเลี้ยงที่บ้าน3 ตัวเลยแหละ
โอเคพี่เอิร์ธมันจะแห่กันมาแล้วพี่
ไม่แล้วกูควรทำอะไรยังไง
เราควรจะตั้งรับ
รับจากฝั่งไหน
ฝั่งนี้ฝั่งด้านหน้าอย่างเดียว
That's what I'm talking about.
เยอะเยอะเยอะ ถามอ่านเนี่ยว่ามึงอ่านแล้วมั้งเซิร์ฟไทยล่มเนี่ย
พออ่านแล้ว
แค่เน็ตล่มไอ้สัตว์ล่มกันทั้งจังหวัดเลย
I'm out of bullets. They're climbing the gate!
ไปดูลุงไนท์เล่นนี่เฮีย ตีลุงไนท์โดนตบยับเลยไม่ผ่านเขารอบ
Fresh ammo coming up.
ดูแข่งไอ้เหี้ย เดี๋ยวก็ต้องไปดูมุมมองลุงไนท์ก่อนว่าแกจะกรีดร้องยังไงบ้าง
ว้าว แกก็อยากแบบว้าว
ไม่ว้าวหรอกแกได้รับ quest คือถ้าโดนผีไล่ต้องร้องเพลงไอ้เหี้ย ร้องเพลงระหว่างโดนผีไล่ไอ้เหี้ย
ไม่ระวังข้างหลังจริงเหรอวะผ่า
ไม่ต้องระวังเราเคลียร์หมดแล้วไง
แต่ไอ้มันยังมีวิ่งมาอยู่นะป่า
ก็เล็กน้อยเล็กน้อย
ให้เพื่อนยิงใช่ไหม
ก็ให้บอทมันยิงไงพี่อันนี้คือบอท เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมพลังแห่งมิตรภาพเป็นไงล่ะ
ไม่หรอกนี่พลังของบอท
On the move. Gas bags gone.
บอทล่วงอ่ะ นักข่าวว่าเมื่อกี้บอทล่วงไหมเหรอ
Now's our time. Dan, can we get to the subway?
นั่นแหละเพราะบอทมัน แทงให้เราไง
Thanks. Take care of yourself, Dan. It's better times. Over.
มึงต้องขอบคุณบอทนะเว้ย
ขอบคุณมากบอท
Hit the button.
เยอะมา นี่เปิดประตูเราจะตอนนี้เราจะหนีจากที่นี่กันพี่
เด็ดแค่ เพื่อไปหา ขี้นะ
ฮะ
เพื่อไปหาขี้เหรอ
Do not stop. Get to the subway.
เรา เราจะหนีจากที่นี่เพื่อที่อะไรก็ไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆคือกูขอไปเติมกระสุนก่อนได้ไหมไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยให้เติมกระสุนเลย
ไปเติมดิข้างบนไง
ขี้เกียจอะวิ่งไปเลยแล้วกันบวกแม่งอะ
จะไปซีเรียส
ยังไงเดี๋ยวระหว่างทางมันก็มี นี่ไงกูว่าละ
ไปทางไหนอะ
ทางนี้ทางนี้
ลงนี่เหรอลงรถไฟเหรอ
ลงรถไฟลงรถไฟ อ่ะผมให้เกียรติพี่
เอา
Move it.
เฮ้ย มีเสียงปืนว่ะ
Sounds like M16s.
จอห์นวิกเดี๋ยวว่าผาจอห์นวิกจอห์นวิกจอห์นวิก
เดี๋ยวพี่มันฝูงซอมบี้พี่ มึงใจเย็น
Reloading.
นั่นมันฝูงซอมบี้ใครแชร์จอให้กูดูหน่อยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวแชร์จอให้ดูเดี๋ยวแชร์จอให้ดูแป๊บนึง
เดี๋ยวแชร์ให้ดูเดี๋ยวแชร์ให้ดู
พี่อาจจะแชร์เหรอโอเค
เดี๋ยวพี่แชร์ให้
ได้คอมพี่แรงอยู่แล้วลองเชื่องั้น
ไม่หรอกคิดเอง
แรง แรงหน้า
คำถามคือมันขึ้นไหม
ขึ้น
ไม่ถูกด้วยว่าไม่เกมมันขึ้นไหมต้องถามงี้
ได้โย นี่เห็นไหมคอมพี่แรง เชี่ยแชร์ Discord
ตกใจกูด้วยซอมบี้
delay นิดหน่อย
ไม่ มันไม่ได้ delay เพื่อนมันอันนี้มันของมันเป็นของไอในตัวนี้อยู่แล้วมันต้องมีในตัว
delay นิดหน่อย delay นิดนึงไม่เป็นไรหรอกทุกอย่างมี delay สัตว์คิดแม่
เราต้องไปไหนอะ
เราจะต้องไปประตูเอาของมาเติมของมาเติม supply ให้มัน ไป
มึงเล่นอยู่กับ bot เหรอ
อยู่กับพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวกูโหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปเล่น
เยอะชิบหายเลย
จอห์นวิกจอห์นวิกจอห์นวิก
พี่ก็เห็นเหมือนพี่เล่นหัวเป็นปืนไปที่หัวไอ้ผา แวบหนึ่ง
ไม่ใช่ผาไม่ใช่ผา
อ๋อ แต่ไอ้ผาโดนยกละ <laughs> เฮ้ยนี่ผา
เอ้ยเอ้ย
โดนยกเลย